ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมแฟมนะครับพิรวัตร ทาเศษนะครับ ก็จะมาแนะนำการจดโดเมนฟรีนะครับกับ .co.cc นะครับเพื่อง่ายต่อการโปรโมทและการทำ SEO ด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ เข้าไปที่ IE นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บ www.co.cc นะครับ โอเคครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องทำก็คือหาชื่อโดเมนนะครับที่ยังไม่มีใครใช้หรือจองไปนะครับ ก็ สามารถ ควรจะเป็นโดเมนที่สั้นๆนะครับ ง่ายๆนะครับจำง่ายนะครับ แล้วก็พิมพ์ผิดได้ยากนะครับ ก็ผมจะตั้งชื่อว่า minery-p แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมชื่อพีรวัตรนะครับ ก็จะเป็นย่อๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ คือว่ายังไม่มีใครใช้นะครับ ก็จะขึ้นว่าสามารถใช้ได้นะครับ โอเค เข้าสู่การลงทะเบียนเลย นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ คนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ต้องกรอกอะไรนะครับ เพราะเรายังไม่มีบัญชีนะครับ ก็เราก็มาสร้างบัญชีผู้ใช้เดี๋ยวนี้นะครับ เพื่อสร้างบัญชีใหม่ โอเคครับ ก็ สามารถ กรอกข้อมูลลงไปได้เลยนะครับ ใครจะกรอกทั้งหมดทุกช่องก็ได้นะครับ หรือว่า จะ กรอกเฉพาะ ช่องที่ติ๊กถูกไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับอีเมลนะครับ ต้องเป็นอีเมลที่ ยังไม่มีการใช้ ในการสมัครนะครับ ไม่งั้นจะระบบจะไม่ให้ผ่านนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรหัสนะครับ เป็นรหัสอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจำได้นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์รหัสที่แสดงอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นที่อยู่นะครับ พิมพ์ได้เลย นะครับ ผมก็จะพิมพ์สั้นๆนะครับ ผมจะไม่พิมพ์ทั้งหมดนะครับ ผมก็จะพิมพ์ ว่านนทบุรี โอเคครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สร้างบัญชีผู้ใช้เดี๋ยวนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาตั้งค่าต่อไปเลย นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ โอเคครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าต่อ นะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกคนมาติ๊กตรงช่องนี้ครับเลข3ช่องที่3นะครับ ก็ เราก็พิมพ์ เว็บไซต์ที่เรามีอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเว็บของผม นะครับ ตรงนี้ก็คือ title นะครับว่า เวลา คน search ใน Google นะครับ title ที่ขึ้นบรรทัดแรกจะให้ขึ้นว่าอะไร นะครับ ผมก็จะ ง่ายๆผมก็จะเอา title ว่า minerygold ละกันนะครับ ส่วนช่องนี้ไม่ต้องกรอกไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือคำบรรยายเกี่ยวกับธุรกิจ นะครับ ผมก็จะ พิมพ์ว่าพบกับระบบที่สุดยอดระดับเอเชีย นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครจะ แล้วแต่นะครับจะบรรยายธุรกิจยังไงก็ได้นะครับ อาจจะเป็น สร้างรายได้ไม่จำกัดอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็สำคัญนะครับเป็น keyword นะครับที่จะให้คน search และให้ เว็บไซต์ของเราขึ้นไปโชว์ในหน้า Google นะครับ ก็คือการทำ SEO นั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคน หา keyword เยอะๆนะครับ อาจจะเป็น งานพาร์ทไทม์ นะครับ เป็นอาชีพเสริมอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปที่ตั้งค่าเลย โอเคครับ ก็คลิกโอเคต่อไปได้เลย โอเคครับ เมื่อ ขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าของเราได้ทำการ เสร็จสมบูรณ์แล้ว นะครับ ก็เรามาดูตรงนี้นะครับ ดูตรงตั้งค่านะครับ ตรงนี้เราสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โอเค นะครับ เราก็ตอนนี้เราก็มา test ดูกันนะครับว่า เว็บโดเมนที่เราจดใหม่เนี่ย สามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็พิมพ์โดเมนที่เราจดไปใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็ minery นะครับ -p.co.cc นะครับ ก็ลอง test ดูนะครับ โอเคนะครับ แปลว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ วันนี้ผมก็ ขอฝากนะครับ บทเรียนไว้ สำหรับการ จดโดเมนฟรีนะครับกับ .co.cc นะครับ ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ